ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เรื่องนะครับซึ่งกำลังจะเป็นประเด็นร้อนนะฮะช่วงนี้มันก็ร้อน หลายเรื่องนะครับทั้งทั้งที่เข้าหน้าฝนแล้วเนี่ยนะฮะเรื่อง ของคุณทักษิณก็ดีนะครับเรื่อง มติวีโต้ของนายสมศักดิ์ก็ดีนะครับเรื่องระหว่าง ไทยกับกัมพูชาก็ดีนะครับเนี่ยแล้วก็วันนี้มีเพิ่มเติมมานะครับเนี่ยก็คือ ทางชุดของนะฮะคุณชาญชัยนะฮะพี่เอสมชายนะครับแล้วก็มีท่านเสรีพิศุทธิ์นะฮะก็ได้เดินทางไปยื่นหลักฐานเพิ่มเติมนะครับก็เรียกว่าปิดฝาโลงนะในคดีชั้น สิบสี่ ที่ศาลจะไต่สวนวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้เนี่ยให้กับศาลนะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมคงได้รับทราบข่าวแล้วล่ะมี ภาพใบเสร็จนะครับ มีเฉพาะเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าห้องแต่ไม่มีเรื่องค่าอยู่ค่ายาค่ารักษาพยาบาลซึ่งมันก็สอบพิรุธอยู่นะฮะ แต่ประเด็นครับอยากให้ฟังตรงนี้ท่านผู้ชมครับนะฮะเพราะมันจะสัมพันธ์กับที่คุณทักษิณได้ไปพูดนะฮะ เลือกได้ให้สัมภาษณ์ในวันที่ไปพูดที่ปปสนะครับเนี่ย คือหลังจากที่ทาง ทีมงานนะครับ เนี่ยของคุณชาญชัยพี่เอทนายนกเขาเนี่ยนะฮะก็ได้แถลงข่าวท่านเสรีพิศุทธิ์ก็ได้ออกมาพูดนะแถลงข่าวเหมือนกันนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อ นะประเด็นตรงนี้น่าสนใจท่านผู้ชมครับคือนะฮะสื่อก็ถาม ว่าคุณทักษิณนะพูดถึงนะครับเนี่ยว่าได้กลับมาเนี่ยนะฮะ ได้รับใช้นะฮะ ด้วยกำลังความสามารถนะฮะ ได้ ถวายงานด้วยความจงรักภักดีนะฮะ ซึ่งสื่อก็เอาเรื่องนี้ไปถามท่านเสรีเหมือนกันนะฮะท่านเสรีเนี่ยนะฮะฟังแล้ว ท่านเสรีจะตอบว่ายังไงเดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมรับฟังคลิป ต่อไปนี้นะครับนะฮะผมเชื่อว่ามันจะชัดเจนดูตัวมันเองที่สุด
แต่คุณทักษิณเองเขาก็ย้ำนะคะว่าเขาเนี่ยกลับเข้ามาประเทศแล้ว แล้วก็ได้รับมอบหมายให้ใช้ความรู้ความสามารถในการพัฒนาประเทศ ยังไงก็ไม่หนีแน่นอน
เขาไม่ได้รับมอบหมายนะเขามาอ้างเขามาอ้าง นะเขามาแอบอ้างอยู่เรื่อยนะเพื่ออะไรเพื่อให้พวกเราเชื่อเพื่อให้ศาลเชื่อเพื่อนู่นเพื่อนี่ ไม่จำเป็นหรอกนะ นะครับ
อ่ะนั่นแหละครับท่านผู้ชมนะฮะคงไม่ต้องอธิบายขยายความยังไงอย่างอื่นเพิ่มเติมนะฮะอ่าซึ่งคือคุณทักษิณเนี่ยผมว่านะฮะ วันที่ไปพูดที่ปปสนั้นเนี่ยนะฮะด้านหนึ่งเนี่ยนะฮะก็พยายามแสดงตัวให้เห็นนะครับว่าข่าวปลอมข่าวลือที่ว่าหนีเหนือนั้นเนี่ยนะฮะเป็นข่าวที่ออกมานะฮะ ปั่นกระแสสร้างกระแสนะฮะดิสเครดิตตัวเองนะฮะแต่ต้องบอกนะครับว่านะถ้าดูจากสิ่งที่คุณทักษิณนะฮะ คือหนึ่งท่านผู้ชมดูจากโงเ่เฮงก่อนโงเ่เฮงคุณทักษิณวันนั้นเนี่ยนะฮะนี่มีคนบอกให้เปรียบเทียบ วันที่กลับมาในวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมนะมันต่างกันเยอะครับท่านผู้ชมต่างกันเยอะมากนะฮะชนิดชนิดคนที่ไม่มีความรู้เรื่องโงเ่เฮงนะฮะ เรื่องคัมภีร์นรลักษณ์นะต้องดูออกครับนะฮะแล้วจริงๆผมว่านะฮะคนเราเนี่ยดูออกท่านผู้ชม นะว่านะ คนที่มีความเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนะฮะกับคนที่มันดูเศร้าหมองหมองคล้ำอะนะฮะ มี มีเรื่องราวมีความทุกข์ร้อนอยู่ในใจแบบนี้นะมันดูออกครับบางทีไม่ต้องมีความรู้เรื่องโหเฮงก็ดูออก
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ